นี่เลยโอ้โหเยลลี่สปาเกตตี้ผมเปียกของฉันน่ากินสุดๆไปเลย
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
ใครชอบสีเหลือง
ใครชอบสีชมพู
ก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้นะเราก็จะมาทำ ชาเลนจ์ สีเหลือง VS
สีชมพู
ไปดูกันเลยสีเหลือง
สีชมพู
นี่เลย
โอ้
ว้า
ว้า
ว
ว
โอ้
น่ากิน สีชมพู
กินเลยละกัน
นี่เลย นี่สีชมพู ว้าว
โ
ดุงดิงดุงดิง
ของเขาแต่มันเป็นสีเหลืองเรากินได้
ของเขาแต่มันเป็นสีชมพูเรากินได้
อืม
ยัมมี่
อร่อย
อันต่อไป
เป่ายิงชู
ดมหน่อย
หอมกินผลไม้
ว้าว
กันไก่อันนี้กันไก่
โอ้ กระดาษค้อน
นี่ค้อนค้อนค้อน
มามาเล่นกัน
มาเป่ายิงชุบกันไก่ขอน้องเพ มา เป่ายิงชุบกระดาษ
กัน
แพ้อีกแล้ว เป่ายิง
ชุบ
ค้อน
เสมอ
เป่ายิงชุบ ค้อน เย้ชนะแล้วมาชิมกัน สีเหลือง
สีแดง
อืม
ยัมมี่
หมดเลยละกันอ๋อม อื
อ่ำ
ม
สี คอ
น้ำน้ำดีกว่านะ โอ้
น้ำอันนี้
น้ำ โอ้
เยลลี่เยลลี่
โห เยลลี่เหรอโอ้โห
อืมเยลลี่
เป็นเยลลี่ด้วย
ซ่าด้วย
โอ้น่ากิน
รสลิ้นจี่
ว้าวดูสิทุกคนของเขาน่ากินมากเลยดึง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 อ่ะ
ชิม
โอ้มาดูของเรามั่ง
เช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 
เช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 
ดึงดึงด้วย
ท่าทางจะอร่อย
ตัวเองกินไม่ได้ตัวเองสีเหลือง
อืม
นมรสด้วยหรือเปล่า
ว้าว โยเกิร์ตพร้อมดื่มรสสับปะรดสีเหลือง
ชิมเลย ขอดมหน่อย เหมือนนมเปรี้ยวเลย
ใช่ มันคือโยเกิร์ตไงเนี่ย
ชิมเลย ชน
โอ้สดชื่น
ยามี
อันต่อไปนี่ว่ารสชีส
ว้าว
อื
ส่วนทางสีชมพูนะส่วนทางสีชมพูแต่แดง
ม อร่อย
รสพิซซ่า
อือหือ
ว้าว อร่อยมาก
อร่อยเหมือนกัน
กรุบกรอบข้าวเนื้อพิซซ่า ชน
อืม อืม ไม่มีสีชมพูเธออดกิน
แง่
อืม
แม่แม่ตรงนู้นมีนกกระจอกเทศด้วย
อืม อืม องุ่น
นี่เลยไอศครีม รสสตรอเบอรี่ด้วย
อืม
ไอศครีม
สีเหลือง
โอ้มีสีชมพู
โอ
ชมพูของฉัน
้
แม่
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย เสร็จแล้ว นี่เลย โอ้โห เยลลี่สปาเกตตี้ ผมเปียของฉัน น่ากินสุดๆไปเลย ดูสิ ชิมดีกว่า
ไอศครีม ไอศครีม
อู้ หืม อร่อย
นี่ มัชเมลโล่
โคลาเลมอน ชัน เยลลี่ฮันนี่เลมอน อืม อู้ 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 อู้
สวัสดีสวัสดีพิมพ์
อืม
แกะให้หน่อย
อืม
เทเลย
โอ้
ย้อยย้อย อืม นี่
สีเหลือง
โบราณมาก นี่เลย
อืม ว้าว
เออ โอ้โห
อืม
นี่ popping candy
ว้าว สีเหลือง
กินได้ทุกสีเลย
แตกในปากด้วย
ขอฟังหน่อย ลูกอมด้วย
ของเราเป็นมะปราง นี่เลย
นี่มันสีชมพูของฉันไม่ใช่ ฉันกินได้ฉันกิน
โอ้ อืม
มาจากเกาหลีเลยนะ
อืม อืม ไปดีกว่า บ๊ายบายทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันให้เยอะๆเลยนะ
กินเลย
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ